สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผลในบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม สมัยนี้เมื่อมีเรื่องไม่สบายใจมีปัญหาอะไร ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าที่ทุกคนจะนึกถึงอันดับต้นๆ การหันหน้าเข้าหาธรรมะ เข้าวัดทำบุญ สนทนาธรรม ปฏิบัติธรรม หรืออะไรก็ตามที่ทำให้จิตใจเรานิ่งสงบ มีที่ยึดเหนี่ยว ผ่อนคลายความเครียด ความกังวลใจต่างๆลงไปได้ ในวันนี้ผมมีตัวช่วยที่ทำได้ง่ายกว่านั้น มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ซึ่งก็คือสามพระคาถาพระพุทธเจ้า และหวังว่าสามพระคาถาที่ผมจะนำเสนอ ให้นำไปใช้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ถ้าพร้อมแล้ว เชิญไปรับชมรับฟังเลยครับ สำหรับใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรือภาวะวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกดดัน ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักที มีแต่ปัญหาอุปสรรคเข้ามา ยอดขายตก ค้าขายไม่ดี ความรักไม่สมหวัง เจอแต่คนไม่จริงใจ เข้ามาหลอกลวง หรือแม้แต่การเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นๆหายหายโรคเวรโรคกรรมที่หาสาเหตุไม่ได้ แอดมินแนะนำว่าให้รีบนำคาถาของพระพุทธเจ้าไปท่องได้เลยครับ หนึ่ง พระคาถาบูชาองค์ปฐมพระพุทธเจ้า ให้กล่าวดังนี้ นะโมพระพุทธสิกขี พระพุทธเจ้า ขอได้โปรดดลบันดาลให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลกได้หลุดพ้นจากภัยพิบัติในวัฏสงสารโดยสิ้นเชิง และด้วยพระบารมีอันมิอาจประมาณ ลูกขอนบน้อมนมัสการด้วยจิตใจ ขอให้จิตของลูกสะอาดสว่างสดใส หลุดพ้นสู่บ้านนิพพานเทิน สัมปจิตฉามิ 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 อานิสงส์ของการสวดพระคาถาบทนี้ คือการได้แผ่เมตตา พร้อมอุทิศบุญกุศล ให้กับทั้งมนุษย์ สรรพสัตว์ เจ้ากรรมนายเวร เปรต อสุรกาย ภูตผีวิญญาณเล่ร่อน รวมไปถึงเทวโลกและพรหมโลก นอกจากนี้ยังทำให้จิตใจสงบ มีสมาธิ จิตสะอาดบริสุทธิ์ไม่ฟุ้งซ่าน หากทำได้ทุกวัน สามารถตัดเวรตัดกรรม อโหสิกรรมต่อกัน และยกเป็นอภัยทานถวายแด่พระพุทธเจ้า จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง จิตจะสามารถเข้าถึงความเป็นอริยะ และหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ บทที่สอง พระคาถามงกุฏพระพุทธเจ้า ให้กล่าวดังนี้ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ คำแปลของพระคาถาคือ ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นพระคาถาที่สืบเนื่องมาจากพระพุทธศาสนา มีพุทธคุณดี ครอบคลุมทุกด้าน สามารถนำไปใช้ในทางกุศลได้ทุกๆเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล ทั้งช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันเพศภัย หรือพยันอันตราย อุบัติเหตุ เปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบา จากร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งไม่ดีชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจังไร อาถรรพ์ต่างๆ รวมถึงแก้เคล็ด ปีชง เบญจเพส และราหู ทั้งยังช่วยเสริมดวง ช่วยให้มีความเป็นเลิศทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เป็นที่รักแก่มนุษย์ และเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ช่วยให้การติดต่อเจรจาราบรื่น การงานคล่องตัว ไร้ซึ่งอุปสรรค เรียกทรัพย์ให้ไหลมาเทมา กิจการงานเจริญรุ่งเรือง และส่งเสริมเพิ่มพูน หนุนดวงสืบชะตา เพิ่มอำนาจวาสนาบารมี นอกจากนี้ยังช่วยให้จิตเป็นสมาธิสงบนิ่งอยู่ในศีลธรรม ทำให้ชีวิตพบเจอแต่หนทางสว่าง ส่วนเคล็ดลับในการสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าให้มีความศักดิ์สิทธิ์นั้น มีพื้นฐานจากจิตเป็นสำคัญ หากจิตเรามีสมาธิและตั้งมั่น คาถาก็จะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์และช่วยให้เห็นผลลัพธ์ได้ไวขึ้นครับ บทที่สาม คาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ บทนี้ให้ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วกล่าวดังนี้ครับพระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะถาพุทโมนะนะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวของข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์บทนี้ ขั้นต่ำควรท่องสามจบ และให้หมั่นสวดเป็นประจำทุกวัน ยิ่งหลายจบยิ่งดี บทนี้จะช่วยเสริมดวงเปิดดวงชะตาสามารถช่วยพลิกชีวิตให้พบเจอทางออกทางสว่างและช่วยให้ความมัวหมองหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆบรรเทาเบาบางลงครับ ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง นำไปปฏิบัตินำไปใช้นะครับความศักดิ์สิทธิ์และเจตนาของพระคาถาจะช่วยนำทางให้ชีวิตมีแสงสว่างมีชีวิตที่ดีในภายภาคหน้านะครับ